สวัสดีครับผมในวันนี้เนี่ยตรงผมก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องในส่วนที่ 3 ของคณะสำรวจ CO-OP ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในตอนที่2เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไปดูตอนที่ 2 ก่อนเพราะว่าเนื้อเรื่องในส่วนที่ 3 นี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับตอนที่ 2 และก็ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีการให้ข้อมูลตรงส่วนไหนผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับงั้นผมจะถือว่าทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปเนื้อหาในตอนที่ 2 แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะสรุปเนื้อเรื่องในส่วนที่ 3 นี้ต่อเลยแล้วกัน หลังจากเหตุการณ์ในตอนที่แล้วเนี่ยตัวของมิยะก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านหยก สาเหตุที่ตัวของมิยะเดินทางมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อจะมาเตือนภัยให้กับตัวของหมู่บ้านหยก เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเหล่าวิญญาณภูตเนี่ยเริ่มออกอาละวาดแล้ว และเป้าหมายของพวกนี้เนี่ยก็คือการคืนชีพให้กับตัวของอมตะทมิฬแต่ว่าตัวของตระกูลหยกเนี่ยเป็นตระกูลที่ไม่ค่อยสุงสิงกับคนในโลกภายนอกสักเท่าไหร่ทำให้ตัวของตระกูลหยกเนี่ยไม่รู้เหตุการณ์ที่ตัวของหมู่บ้านเธอเนี่ยถูกโจมตีทำให้ตัวของเธอเนี่ยก็เลยต้องมาเตือนตัวของหมู่บ้านหยกก่อนที่เหล่าวิญญาณภูตเนี่ยจะบุกมาที่นี่และทำลายผนึกที่ผนึกตัวของอมตะทมิฬไว้อยู่ ซึ่งความสามารถของคนในตระกูลหยกเนี่ยก็คือการควบคุมซากศพหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้วทำให้ตระกูลนี้เนี่ยเลยได้ชื่อว่าตระกูลนักเชิดหุ่นจากความสามารถในการควบคุมซากศพ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียกตัวของตระกูลนี้ว่าตระกูลหน้ากากหยกจากเอกลักษณ์ที่ทุกคนในตระกูลนี้เนี่ยจะมีหน้ากากหยกกันทุกคน แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เอาหน้ากากนี้มาสวมใส่ให้ตัวเองแต่อย่างใด แต่พวกเขาเนี่ยจะสวมใส่ให้กับซากศพที่พวกเขาควบคุมทำให้การควบคุมซากศพเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และถ้าหากว่าคนของตระกูลนี้เนี่ยมีอายุครบ 18 ปีแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะได้รับบททดสอบ ซึ่งถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเนี่ยสามารถผ่านบททดสอบมาได้เนี่ยพวกเขาก็จะได้รับหน้ากากหยกเป็นรางวัล แต่ว่าถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ผ่านบททดสอบเนี่ยพวกเขาก็จะกลายเป็นเงา ซึ่งคนที่เป็นเงาหรือ Shadow เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการดูแลเบื้องหลังของตระกูล และก็ผมขอ spoil ไว้นิดหน่อยแล้วกันนะว่าที่มาของหน้ากากหยกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความดำมืดเป็นอย่างมาก โอเค อธิบายกันซะยืดยาวเลยกลับเข้าเนื้อหาหลักของเรากันต่อดีกว่า พอตัวของมิยะเนี่ยมาถึงที่หมู่บ้านหยกแล้วเนี่ยตัวของเธอก็ได้เจอกับชายสองคนที่ใส่หน้ากากหยกเนี่ยมายืนขวางทางเอาไว้ ซึ่งตัวของชายสองคนนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีตัวของมิยะแต่ว่ามิยะเนี่ยสามารถหลบมาได้ แล้วพอตัวของมิยะสังเกตดีๆแล้วเนี่ยตัวของเธอก็ได้รู้ว่าชายสองคนนั้นเนี่ยเป็นแค่ซากศพ ในตอนแรกเนี่ยตัวของมิยะก็แทบจะสู้อะไรไม่ได้เลย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยไม่ใช่วิญญาณภูตทำให้มีแค่เราคนเดียวที่สามารถจัดการกับไอ้พวกนี้ได้ แต่ว่าพอจัดการไปแล้วเนี่ยพวกนี้มันก็มากันเพิ่มอีก แต่ว่าก็ได้มีคนคนหนึ่งมาช่วยตัวของเราออกมานั่นก็คือตัวของทาชาหนึ่งในคนของตระกูลหยกมิยะเนี่ยก็เลยได้ถามกับตัวของทาชาว่าที่หมู่บ้านหยกแห่งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทาชาก็เลยตอบกลับไปว่าตัวเธอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวเธอเนี่ยเพิ่งกลับมาจากภารกิจ ที่เธอพอจะรู้เนี่ยก็มีเพียงแค่วิญญาณภูตตัวหนึ่งที่ชื่อว่างูขาวเนี่ยได้บุกเข้าโจมตีที่นี่จากปากของผู้อาวุโสมิยะเนี่ยก็เลยบอกว่าพวกเราเนี่ยมาถึงที่นี่ช้ากันเกินไปมิยะเนี่ยก็เลยได้ทำการเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านของเธอที่ถูกตัวของวิญญาณภูตเนี่ยเข้าโจมตีพร้อมกับทำลายผนึกของอมตะทมิฬแต่ว่าตัวของทาชาเนี่ยก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวองค์กรเงาเนี่ยก็จะมาที่นี่และจัดการเรื่องทุกอย่างเอง และตัวของเธอเนี่ยก็ได้บอกเสริมอีกว่าเพื่อนของเธอเนี่ยก็อยู่ในองค์กรนี้ด้วยเหมือนกัน โดยที่ตัวของเงาเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่มีหน้าที่ในการดูแลเบื้องหลังของตระกูลหยก และคนที่เป็นเงาเนี่ยก็จะมีกฎอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือห้ามพบเจอหรือว่าสุงสิงกับใครเป็นอันขาดถึงแม้ว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนของตระกูลหยกก็ตาม ซึ่งทุกคนที่เป็นเงาเนี่ยก็ทำตามกฎข้อนี้อย่างเข้มงวด และไม่เคยมีใครเคยแหกกฎข้อนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว พอตัวของทาชาพูดจบแล้วเนี่ยตัวของงูขาวก็ได้เข้ามาด้านหลังเธอพร้อมกับบอกว่ากำลังเสริมเนี่ยจะไม่มีวันมาถึง ซึ่งตัวของทาชาเนี่ยมองแวบเดียวก็รู้เลยว่าตัวของงูขาวเนี่ยคือคนที่ควบคุมหน้ากากหยกทั้งหมด และสาเหตุที่ตัวของงูขาวมาที่นี่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยสังเกตว่าหุ่นเชิดที่เธอควบคุมเนี่ยมันถูกทำลายไปเธอก็เลยมาที่นี่ตัวของทาชาเนี่ยก็เลยได้บอกว่าตัวเธอเนี่ยจะจัดการตัวของงูขาวด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตระกูลหยก แต่ตัวของงูขาวเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตระกูลหยกอะไรกันล่ะเธอไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของวิญญาณเหล่านั้นหรอ แต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอกสำหรับเด็กที่เชื่อมั่นในเงาน่ะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเธอเนี่ยจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นเอง หลังจากนั้นตัวของงูขาวก็ได้พยายามที่จะเอาหน้ากากหยกของทาชาไป แต่ว่าตัวของหน้ากากหยกของทาชาเนี่ยก็ได้ปลดปล่อยพลังทำให้งูขาวเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปได้ พอตัวของงูขาวเห็นแบบนั้นเนี่ยตัวของเธอก็รู้ได้เลยว่าหน้ากากหยกเนี่ยมันยังมีความผูกพันกับตัวของทาชาอยู่ แต่ว่าตัวของงูขาวเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยตัวของเธอมีหน้ากากมากพอแล้ว และตัวของงูขาวเนี่ยก็ได้จากไป สาเหตุที่ตัวของงูขาวจากไปเนี่ยก็เป็นเพราะตัวของเธอเนี่ยได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวของทาชาที่เหมือนกับตัวของเธอ และทีนี้เนื้อเรื่องก็จะได้ตัดไปที่ผู้อาวุโสของตระกูลหยก ตัวของท่านผู้อาวุโสเนี่ยก็กำลังพูดกับตัวเองว่าตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาในการล่มสลายของทั้งสามตระกูลมือปราบผีได้ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเขาเนี่ยมาไกลเกินกว่าที่จะหันหลังกลับแล้ว แล้วหลังจากนั้นตัวของงูขาวก็ได้โผล่มาที่นี่ทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเพียงแค่คนของตระกูลหยกเท่านั้นที่จะรู้ แต่ว่าตัวของผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้พูดท้าทายตัวของงูขาวไปว่าตัวของเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายบาเรียของเขาได้ ตัวของงูขาวเนี่ยก็เลยได้ทำการหยิบคัมภีร์สายน้ำไหลที่ตัวของอมตะทมิฬเนี่ยเป็นคนมอบให้ออกมา และเธอก็ได้ใช้มันในการทำลายบาเรียของผู้อาวุโส แต่ว่าตัวของผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวของงูขาวเนี่ยมาเสียเที่ยวแล้วเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีผนึกของอมตะทมิฬอยู่ แต่ตัวของงูขาวเนี่ยก็ได้ทำการโชว์ผนึกของอมตะทมิฬพร้อมกับบอกว่าตัวเธอเนี่ยทำลายมันไปนานแล้ว และสาเหตุจริงๆที่ตัวของเธอมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อที่จะทำลายตัวของตระกูลหยกและจบประวัติศาสตร์ที่แสนโสโครกนี้ลงด้วยน้ำมือของเธอทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยรู้ว่าตัวของเธอเนี่ยคือคนที่ทรยศตัวของตระกูลหยก แต่ก่อนที่ตัวของเธอเนี่ยจะได้สังหารตัวของผู้อาวุโสลงด้วยน้ำมือของเธอเนี่ยตัวของทาชาและมิยะเนี่ยก็ได้มาช่วยไว้พอดี ตัวของทาชาเนี่ยก็เลยได้ถามกับตัวของงูขาวว่าจริงแล้วเนี่ยตัวของเธอเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมถึงรู้จักสถานที่นี้ งูขาวเนี่ยก็เลยได้บอกว่าตัวของเธอเนี่ยไม่มีวันที่จะลืมสถานที่ที่น่ารังเกียจแบบนี้ได้เลย เพราะว่ามันต้องมีคนเสียสละไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่กว่าที่จะสร้างหน้ากากพวกนี้ขึ้นมาได้ แต่ก่อนที่ตัวของงูขาวจะได้พูดอะไรไปมากกว่านี้เนี่ยตัวของผู้อาวุโสก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าอย่าไปฟังสิ่งที่งูขาวพูดเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยก็เป็นเพียงแค่คนทรยศที่ไม่ยอมที่จะกลายเป็นหมอผีและปฏิเสธวิถีแห่งเงา และมันผิดมากนะหรือไงที่ตัวของเขาเนี่ยต้องการพลังเพิ่มเพื่อต่อต้านกับโชคชะตา งูขาวที่ได้อย่างนั้นเนี่ยก็โกรธเป็นอย่างมากและได้ทำการเข้าโจมตีใส่ แต่ว่าตัวของทาชามิยะแล้วก็รวมถึงตัวเราเนี่ยก็ได้ทำการหยุดตัวของงูขาวไว้และได้เข้าสู้กัน ซึ่งในระหว่างการต่อสู้เนี่ยตัวของงูขาวก็ได้ทำการใช้ม้วนคัมภีร์พร้อมกับส่งตัวของพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยไปอีกมิติหนึ่งแต่ว่าพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะตัวของงูขาวมาได้ แต่ว่าด้วยพลังของม้วนคัมภีร์เนี่ยมันก็เลยได้ทำการแสดงภาพในอดีตของงูขาวตอนที่ยังเป็นคนที่มีชื่อว่าลูมิ ซึ่งภาพที่พวกเขาทั้ง 3 คนได้เห็นเนี่ยนั่นก็คือภาพของงูขาวในตอนที่ยังเป็นคนอยู่กับตัวของโซเนียเพื่อนสนิทของเธอตัวของโซเนียเนี่ยได้ยินดีกับการที่ตัวของลูมิเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะตัวของเธอมาได้ และได้เป็นมือปราบผีอย่างเป็นทางการ แต่ว่าตัวของลูมิเนี่ยกลับไม่ดีใจกับการที่ตัวของเธอเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะตัวของโซเนียมาได้ เพราะว่านั่นเนี่ยมันจะหมายความว่าตัวของโซเนียเนี่ยจะได้กลายเป็นเงาและไม่สามารถที่มาเจอตัวของเธอได้อีก แต่ว่าตัวของโซเนียเนี่ยจะได้บอกกับตัวของลูมิว่าตัวของเธอเนี่ยไม่ใช่เด็กแล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการเป็นเงาเนี่ยมันก็ดูเท่ดีออก ลูมิเนี่ยก็เลยได้ทำการด่าตัวของโซเนียไปว่าทั้งที่จะไม่ได้เจอกันอีกเนี่ยแต่ยังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนไปได้ จริงๆตัวของเธอด่าเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมย่อมาให้เหลือสั้นๆ ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของลูมิหรือว่างูขาวเนี่ยรู้สึกผิดจนมาถึงในปัจจุบันนี้ ตัวของลูมิเนี่ยก็เลยต้องการที่จะไปขอโทษตัวของโซเนีย แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยตัวของเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องขึ้นที่แท่นพิธี ตัวของเธอเนี่ยก็เลยเดินไปดูและได้เห็นว่าตัวของผู้อาวุโสเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งสิ่งที่ตัวของผู้อาวุโสกำลังทำอยู่เนี่ยนั่นคือการดึงเอาวิญญาณของโซเนียเนี่ยไปใส่ไว้ในหน้ากากหยก ตัวของโซเนียที่ในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหน้ากากหยกไปแล้วเนี่ยก็ได้ร้องขอชีวิตพร้อมกับบอกว่าตัวเธอเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าด้วยความกลัวบวกกับความสับสนเนี่ยตัวของลูมิก็ได้เผลอถามตัวของผู้อาวุโสไปว่าตัวของเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ ผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยตกใจเป็นอย่างมากที่ตัวของลูมิเนี่ยมาอยู่ที่นี่ และพอตัวของโซเนียรู้ว่าตัวของลูมิอยู่ที่นี่เนี่ยตัวของเธอก็ได้ร้องขอให้ตัวของลูมิเนี่ยมาช่วยตัวของเธอ แต่ว่าลูมิเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยตัวของโซเนียเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยหวาดกลัวและสับสนเกินกว่าที่จะทำและสิ่งเดียวที่เธอทำในวันนั้นเนี่ยนั่นคือการวิ่งหนีออกมาจากตรงจุดนั้น และในเหตุการณ์ในวันนั้นเองเนี่ยมันก็เลยเป็นตาบาปที่ตามหลอกหลอนตัวของลูมิมาโดยตลอด ซึ่งในระยะเวลาต่อมาเนี่ยตัวของเธอก็จะได้เข้าร่วมกับเหล่าวิญญาณภูตเพื่อคืนชีพให้กับตัวของอมตะทมิฬ แต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายในการคืนชีพให้กับตัวของอมตะทมิฬแต่อย่างใด เพราะว่าเป้าหมายจริงๆของเธอเนี่ยคือการทำลายตัวของตระกูลหยกและปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ในหน้ากากเนี่ยให้เป็นอิสระ ซึ่งวิธีในการปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยนั่นก็คือต้องทำลายตัวของแท่นพิธีที่สร้างหน้ากากขึ้นมา แล้วทีนี้เนื้อเรื่องก็จะกลับมาที่ในปัจจุบันตัวของทาชาเนี่ยได้ถามกับตัวของผู้อาวุโสว่าสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า ตัวของผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยได้ยอมรับแต่ว่าทุกอย่างที่เขาทำไปเนี่ยก็เพื่อปกป้องตัวของตระกูลหยก เพราะว่ามันมีบัญชีรายชื่อจากปรโลกที่เขียนชื่อคนจากทั้ง 3 ตระกูลมือปราบผี และในเนื้อหาเนี่ยกล่าวว่าถ้าหากอมตะทมิฬถูกคืนชีพขึ้นมาเนี่ยพวกเขาจะตายกันหมดโดยที่ไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เลยด้วยซ้ำและในนั้นเนี่ยยังบอกอีกว่าให้ตัวพวกเราเนี่ยตายไปทั้งแบบนั้นเลยเพื่อไปสมทบกับคนในปรโลกเพราะว่านั่นเนี่ยเป็นวิธีเดียวในการจัดการตัวของอมตะทมิฬตัวของผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยได้บอกว่านั่นเนี่ยควรจะเอามาเป็นคำพูดที่เอามาใช้กับคนที่ยังมีลมหายใจอยู่หรือไง แต่ว่าตระกูลมือปราบผีทั้งสองเนี่ยกลับยอมรับในโชคชะตาของตนเองทำให้ตัวของเขาและผู้อาวุโสรุ่นก่อนๆเนี่ยก็เลยต้องหาทุกวิถีทางในการต่อต้านกับโชคชะตา ซึ่งมันก็เลยได้วิธีการในการดึงเอาวิญญาณของคนอื่นเนี่ยมาใส่ไว้ในหน้ากากหยกมิยะก็เลยได้บอกว่าถึงมันจะเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้โดยเด็ดขาด และตัวของทาชาเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องของเหล่าหน้ากากที่ขอให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยช่วยปลดปล่อยพวกเขา ตัวของทาชาเนี่ยก็เลยเลือกที่จะทำลายแท่นพิธีกรรมเพื่อที่จะปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด โดยที่ผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้พยายามที่จะเข้ามาห้าม ตัวของทาชาเนี่ยก็เลยได้ด่าไปว่าถ้าหากว่าไม่มีพิธีกรรมที่น่ารังเกียจแบบนี้เนี่ยตัวของหน้ากากหยกแล้วก็งูขาวเนี่ยก็จะไม่ถือกำเนิดขึ้น แต่ด้วยความเห็นแก่ตัวของผู้คุณเนี่ยมันก็เลยทำให้หมู่บ้านเนี่ยต้องมีสภาพแบบนี้ พอตัวของผู้อาวุโสได้ยินอย่างนั้นเนี่ยตัวของเขาก็เลยไปนั่งจ่อยอยู่ที่มุมห้อง และตัวของทาชาเนี่ยก็ได้ทำการทำลายแท่นพิธีกรรมที่สร้างหน้ากากหยกขึ้นมาทำให้วิญญาณทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะไปสู่สุคติได้ แต่ว่ามันก็ได้มีวิญญาณอยู่ดวงหนึ่งที่ไม่ยอมไปไหนนั่นก็คือวิญญาณที่อยู่ในหน้ากากของทาชา และสาเหตุที่ตัวของเธอไม่ยอมไปไหนเนี่ยก็เป็นเพราะตัวของเธอเนี่ยต้องการที่จะปกป้องตัวของทาชา แล้วพอจบเรื่องราวทุกอย่างแล้วเนี่ยตัวของทาชาก็ได้เลือกที่จะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ต่อเพื่อคอยช่วยเหลือคนที่ยังเหลือรอดอยู่ ส่วนตัวของเราแล้วก็มิยะเนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านของตระกูลนักดาบปีศาจต่อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุปเนื้อเรื่องคณะสำรวจตอนที่ 3 ผมถือว่าเป็นตอนหนึ่งที่มีเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะเข้มข้นและยังเป็นตอนหนึ่งที่อ่านสนุกมากอีกด้วยครับและถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีการให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะมึงยังอยู่อีกเหรอเฮ้ยไปได้แล้วคลิปจะจบอยู่แล้วเอาไอ้นี่ไม่ยอมไปอีกอ่ะงั้นจบคลิปแบบนี้เลยแล้วกันนะบาย